กลับถิ่นเก่า พาลเมอร์ตั้งตารอเกมเยือนแมนฯซิตี้ที่เอติฮัด ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า โตเฝ้ารอเกมการแข่งขันในการพบกับสโมสรเก่า โคล พาลเมอร์ ดาวยิงเชลซี กล่าวว่าเป็นความรู้สึกที่แปลกกับการต้องออกไปเล่นที่เอติฮัด สเตเดียม รังเหย้าของสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายออกจากแมนซิตี้ซึ่งเป็นสโมสรที่ปลุกปั้นตัวเขามาตั้งแต่ชุดเยาวชน มาร่วมทีมเชลซี ด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเป็นคนยิงจุดโทษใส่ทีมเก่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมเลกแรกที่พบกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งผลจบลงด้วยสกอร์ สี่ต่อสี่ แต่ในคืนวันเสาร์นี้จะเป็นการโคจรกลับมาพบกับทีมเก่าอีกเทื่อของพาลเมอร์ ซึ่งโตเขากล่าวว่าเป็นเกมที่ตั้งตารอเป็นอย่างแรงแม้สิเป็นความรู้สึกที่แปลกในการกลับไปเยือนถิ่นเก่า
มันคงจะแปลก เป็นความรู้สึกแปลกๆ แต่ผมกับเพื่อนๆ ตั้งตารอเกมนี้ ผมตื่นเต้นมากจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่แปลก ทุกคนเห็นไปแล้วว่าผมเล่นกับพวกเขาที่แสตมฟอร์ดบริดจ์ แต่ผมคิดว่าการกลับไปที่เอติฮัดจะยิ่งแปลก แต่ผมตั้งตารอมันจริงๆ
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ